สวัสดีค่ะพ่อพานค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อภารโรงครับ สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อพานอีกคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
เว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันแนวไรนอ
จักฝันจังไดฝันฝันจีได้หน่อยๆ
ค่ะ
อืม
ฝันไปลงลีลงตอนเขาเห็นลีเห็นตอนตรงเอา
อืม
ตรงเอาป่าน้ำก็ไหลรวยรวยลงแล้วปลาบ่ได้สนกับปลาน่ะ
ค่ะ
แต่ของสิเอาหยังใส่ปลาบานว่าซั่น
อืม
บ่มีหยังใส่แล้วว่าซั่นเอาใส่ถุงนี่ติเพิ่นว่า
อืม
เอาใส่ถุง
ค่ะ
ปฏิสงเสือ
เอาใส่ถุงเสียนี่
โอ้
แต่ว่าเขาเอาเขาที่แรกคือนกนกน้อยๆคือนกคือไก่เอาใส่ถุงให้สามตัว
บ่แม่นปลา
บ่แม่นป่า
เออ
เทิงนกเทิงไก่บ่
ทั้งนกทั้งไก่ทั้งหยังเขาเอาใส่ถุงให้สามตัว
อืม เทิงนกเทิงไก่เทิงปลา
อืมเขาว่าจะเอาเงินนั่นล่ะใส่หังบ่แม่เขาหังบ่ใส่ให้เขาผัดเอาใส่กระเป๋านี่ให้
อืมบ้านจังไดคุณพ่อ
โดนเติบเขาว่าเอาจกออกมาเบื้องบานเขาว่าจกออกมาผัดกระป๋อมกระป๋อมกากับป่า
อืม
กระป๋อมกากับปลา
เออเหลือสองตัวบานเหลือกระป๋อมกากับกับป่าตัวหนึ่ง
อืมกระป๋อมกากับตัวหนึ่ง
จกออกจกออกจากถุงนี่นะ
กระป๋อมกากับตัวหนึ่งบอกคุณพ่อ
กระป๋อมกากับตัวหนึ่ง
อืมปลากับตัวหนึ่งอืมค่ะ
ปลากับตัวหนึ่ง ที่แรกกับนกเขาว่าเสียเอาเงินให้เออเอานก
ค่ะ
เอานกจะเป็นเอานกจักเป็นเอาหยังกะแล้วมึงนกก็คือจังไก่ไก่คือจังนก
อืม
เออสามตัวที่แรกเอาเขาสามตัวเขาในกระเป๋านี่
ค่ะ อืม
ยัดกระเป๋านี่ละให้เล่าว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
เออโดนเติบเอาจกมาเบื้องบานเพิ่นว่าจกมาเพิ่นกระป๋อมกาตัวหนึ่งกับปลาตัวหนึ่ง
อืม เป็นกระปอมกา
อืม
มันจะเป็นหยังบาน
บาดนี้คนที่เอาให้เห็นเห็นหน้าบ่
คนที่เอาให้ก็บ่ฮู้จักเขา
บ่รู้จักเลย
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่ฮู้จักแต่ว่าแต่ว่าเขายามลีของเขาต่างหาก
โอ
อื้ ม
ไอ้ซอมึงลีเขาน่ะ
อืม
ได้บ่หมานบ่นั่นนะ
คือคุณพ่อย่างไปไปเห็นเขา
ค่ะ
ย่างไปไปเห็นเขา
เจ้า เขายามดีอยู่
ยามลีอยู่
ก็เลยไปส่องเบิ่ง
ก็ไปส่องเบิ่ง
เออ
ได้บ่หมานบ่
อืม
ลงบ่ปลาลีปลาตอนนั่นน่ะนะ
อืม คุณพ่อ
ค่ะ
ก็ถามเขาจังซั่น
ถาม ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเอาให้
เออแล้วก็เลิกขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาจากลีนั่น
ครับ
โอ้ยบ่ได้บ่หมานดอกเขานะ
อืม
จะมันคือจังได๋จังสิเอาตังให้หังบ่ให้ตังนะ
ครับ
อืม
แล้วผัดเอานกให้นกคือนกแล้วมันจังนึงคือนกแล้วมันจังนึงคือไก่
ครับ
คือไก่น้อยนั่นนะนก
ครับ
ค่ะ
น้อยไก่น้อย
ครับ
ค่ะ
สามตัวเอาใส่กระเป๋าให้
อืม
บานโดนเติบว่าจกมาเบิ่งบาดนั้นนะ จกออกมาผัดปลาตัวหนึ่งกับกระป๋อมตัวหนึ่ง
นกบ่เห็น
นกบ่เห็นไก่ก็บ่เห็น
ไก่ก็บ่เห็นบาดนี้ เหลือแต่ปลากับกระปอม
เหลือแต่ปลาก็กระป๋อม
เออ
เป็นตัวใด
เฮ็ดจังได๋
เป็นปริศนา
ล่ะบาดนี้
ที่แปล
อืม
เนาะอืม
ว่าจังได
มาปิดปริศนาอีกแล้วได้บาดนี้
มันพิจารณาแบบใด
บาดนี้ คุณพ่อนี่มีในใจบ่
มีในใจเหรอคุณพ่อบัด
กระป๋อมกามันก็เป็นเก่าแล้วล่ะ
เออกระปอมกลายเป็นเก่าแล้ว
อืม ค่ะ
ป้อมแปดป้อมเก่า
อืม
ค่ะ
กาก็เก่า
ครับ
ค่ะ
ปลาก็แปดแล้วล่ะ
อืม
อืม
ก็สิแปดเก้าตอนตัวคุณพ่อเนาะ
เออ แปดเก้าเก้าแปด
เออสองตัวตัวนี้บ่คุณพ่อ
แปดแปดเก้าเก้านี่ล่ะคันแม่นมันเป็นว่า
อืม
คุณพ่อมักตัวใด
อืมในใจ
เยอะนี่บ่
ครับ
มาเก้าเก้า
เก้าเก้า
เออ
เออ เอาแบบสูงเลยสูงไว้ก่อนเลย
เออมาเก้าเก้าแล้วก็
งวดนี้
เก้าแปดแปดเก้า
อืมเก้าเก้าเก้าแปดแปดเก้า
อืม
เออ
อืม งวดก่อนคุณพ่อให้มาเก้าหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
นี่ เก้าหนึ่งตี
ค่ะ
ถือว่าถือว่าเป็น
ลังกาลงกันนะ
ผู้ที่ฝันแม่น
ค่ะแต่ว่าเอาบ่บ่อันนี้บ่เป็นเนาะ
ผู้หนึ่งครับผมเพราะว่า ก็ถือว่าก็ก็ถือว่าก็ถือว่าแม่น
บ่หมด บ่บ่หนีจากเทียใด
ครับเพราะว่ามันมันขยับนี้แค่ตัวเดียวเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
แม่น
ถ้าเพิ่นอันนี้เพิ่นก็สิขึ้นลงบวกลบเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
หกเก้าเก้าหก
ครับ
ตีลังกาลงมาเลยนะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
ค่ะ
ครับ
โอ้ยจังว่าหกเก้าเก้าหกเลยยังช่วงนั้น
เพราะว่าคุณพ่อนี่เพิ่นฝันว่าตาเห็น
ยุ่งไว้ละ
ฝันว่าตาเห็นอีหยังเก่าๆเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เห็นก็
คลิปที่ผ่านมางวดที่ผ่านมา
บ่เก่าบ่แม่นเก่า บ่แม่นเก่าฝันแปลกเลยตัวนี้
งวดงวดก่อนนั่นค่ะ
เออแม่นอยู่มาก่อน
งวดก่อนคุณพ่อนี่ฝันเห็น ว่าเขาเจ้ามาอยู่เฮือนหมองเก่า
เออ
อืม
ค่ะ ก็ฝันแม่นค่ะเลขก็เลขตัวเก่าค่ะเลขเก่ามาเนาะ
อายุเฮียนหม่องเก่ามันก็ของเก่าก็เลขเก่าเลขเก่า ก็บ่หนีจากเก่าก็ยังว่าเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ปู่สงฆ์แล้วนั่ง
หม่องเก่าคือกัน
นั่งกซอยู่เฮียนหม่องเก่า
ค่ะ
อีม่อนก็นั่งเฮียนหม่องเก่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอุ้มลูกน้อย
อืม
นะ
แต่ว่าก็มีแต่แนวเก่าๆกับเลขตัวเก่าเนาะถือว่าเป็นผู้ฝันแม่นค่ะ
มันเป็นเลขเก่ายังว่า
และคลิปนี้งวดนี้เนาะคุณพ่อเพิ่นก็
งวดนี้ก็ แปดเก้าเก้าแปด
อืม
แปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปดแปดตัวละ
เก้าเก้าแปดแปด
เก้าเก้าแปด
เออ
เก้า
แปด
เออ
เก้าเก้าแปดแปดคือเนียนเก้ากับเนียนแปดมันซะคุณพ่ออ่า
เนี่ยเน้นเก้ากับเน้นแปด
ค่ะ
แปดเก้าแปดแปดเก้าเก้า
อืม
อืม
ไปสั่นเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
กับป้อมกาป้อมกับแปดกา
อืม พร้อมกับ
ค่ะ
กับเก้า
แปดกากับเก้า
ค่ะ
ป้ากับแปด
ปลากับแปด
ค่ะ คุณพ่อ
กะทิแปได้ซ้ำนี่ต้นเนาะ
เท่านั้นตัวนะคุณพ่อเนาะ
เออ
สามตัวเด้คุณพ่อ
ง่ายๆเลยเออสามตัว
สามตัวมีให้บ่
สามตัวกับ เก้าแปดแปด
เก้าแปดแปด
เก้า
แปดเก้าเก้านะ
เออก็
สามตัว
ก็สลับกันเอาอยากได้สามตัวกับ
เออ มันกระเป๋าบ้านนี่
เป๋ากับเป็นแปดอีกละ
กระเป๋าก็เป็นแปดอยู่แล้วกระเป๋านี่
เออ
ค่ะ
เขายังใส่เป๋าให้นี่
ก็บนนี้จาก
อืม
กระบนี้จากนี่
นี้ละที่
อืม ค่ะ
ยกกับกระเป๋ามากก็มีกระป๋อมกับปลา
เออ เออ แต่ว่านก นกหน่อยหรือไก่หน่อย มันก็อาจจะหนีก็ได้นะ
อืมเพราะว่าบ่เห็นแล้ว
เออบ่บ่เห็นแล้ว
ครับ
ว่าจกมาเป็นปลากับกระปอมมัน
อืม
เอ้ามันก็เป็นอย่างนี้
อืมเพิ่นอาจสิมีปริศนามาให้
ค่ะ
คือว่าโอ้ กูฝันแนวนี้คือฝันแปลกๆฝันมวนอยู่ได้นี่
อืม
อืม ฝันดีอยู่คุณพ่อ
ถือว่าฝันมวนอยู่ถือว่าแปลก็สิง่ายนะมันนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออมันมันดังเป๋า
ใช่เพิ่นเอาเพิ่นเอาเพิ่นเอาให้
ค่ะ
เป๋ากับเป
แล้วว่าซั่นซะเพิ่นเอาใส่กระเป๋าให้เลย
ค่ะ
เออ
อืม ค่ะ
เขาใส่กระเป๋าให้
ครับ
แล้วคิดว่า หนึ่งหนึ่งก็เอาติละนกหนึ่งหนึ่ง
อืมถามมากแม่นบอกคุณพ่อ
ไก่กับเก่าเก่า
อืม
เอาไปติละ
อืม
มันก็เข้ามาเก่าคือเก่า
ครับ
ค่ะ แนวทางคุณพ่อก็ให้มาเนาะ
ขันมันขันมันสิมาขันมันสิมาหนึ่งกับมาหนึ่ง
อืม หนึ่งนี่มากบอกคุณพ่อ
มักอยู่ มักอยู่หนึ่งก็ได้
หนึ่ง
เออ
หนึ่งสิบ
มักมักอยู่หนึ่งแต่ว่า
หนึ่งสิไปจับใส่ๆแล้วคุณพ่อหนึ่ง
ฮะ
สิไปจับจับใส่ๆคุณพ่อ
คุณพ่อก็ให้มาหนึ่งหนึ่ง
จับ
หนึ่ง
นั่นเด้
ใส่สิบแปดแปดสิบเอ็ด
หนึ่งบ่ แปดหนึ่งหนึ่งแปด
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
อ
อืมืแต่ว่าคุณพ่อนี่มักเก้ากับมักแปด
ม
มักเก้าก็มักแปด
ถ้ามักเอาหนึ่งมาใส่ก็เอาหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
แม่น
แปดแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าแปดนี่ละ
อืม
แม่น
อืม
อืม ค่ะ
ก็วนอยู่กับเด็กแปดกับเด็กเก้าเนาะ
แม่นอยู่อยู่ง่ายๆเลยล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่หลายตัวเนาะ
ถ้าฟันธงอีหลีก็คือโค้งสุดท้ายเนาะ
ฟันธงกับอีหลีก็คือแปดแปดแปดเก้าเก้า
ครับ ครับ
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะ
แล้วก็รอโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อ
คงสุดท้าย
เดี๋ยวมาตามคุณพ่ออีกโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยขันมาว่าหันนี่มันจิเจียวคัก
อืม
ค่ะ เพราะว่า
ให้ไปเลยแล้ว
เกี่ยวกับคุณพ่อละ
เพราะว่าเลขของคุณพ่อนี่ส่วนมาก โค้งสุดท้ายนี่สิสิเข้าเนาะคุณ
มันมัน
ครับ
พ่อ ค่ะ
ของสุดท้ายแห้งเขา
ค่ะโค้งสุดท้ายนี่สิ
มันผมว่าได้ของสุดท้ายจักเทีย
ครับ
ค่ะ เพราะว่าส่วนมากสิเป็น
ขันมาว่าหันคักโอ้ยสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์
สิเป็นมือ มือเลขออกเลยแม่นบอกคุณพ่อ
แม่น
โค้งสุดท้ายของคุณพ่อคือมือเลขออกเลยค่ะ
ของสุดท้ายเลย
เดี๋ยวมือเรียกออกตอนเช้าๆ
โทษโทษใส่เซียวเซียวว่า เขาวางสิ เขาไปเอามาแต่บึงกาฬ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเซียวบ่ได้ไปเซียวมัน หมอนัด มันเลยบ่ได้ไป
ครับ
อืม
มันเอาเงินฝากเขา
อืม
ฝากเป็นน้ำมูกน้ำมันกันไป
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซอยค่าน้ำมันกัน
ปัดมาผัดบ่ซื้อเซียวกับบ่ซื้อทั้งนี้กับบ่ซื้อ
อืม
อืม
เขาให้มาศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ตัวเดียว
อืม
สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
อืม
อืมเลขสองคุ้มเท่านั้น
อืม
สองชุด
เลขสองคุ้มเท่านั้น
ครับ
อืม
เอาวางสิ จักสิว่าจังไดล่ะเนาะ
อืม เดี๋ยวมาตามคุณพ่ออีกโค้งสุดท้ายเนาะ
เดี๋ยวมาตามอีก
ครับ
อืม
ไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ให้เพิ่นทาน้ำค่ะ ให้เพิ่นล่อเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเดี๋ยวมาตามให้มือ
ฟันธง ฟันธงอีกรอบหนึ่งเนาะ
เลขออกเลยเป็นตอนเสาร์เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นมาโลดยามมื้อเช้า
ค่ะ
คลิปนี้คุณพ่อเพิ่นกัด เน้นเก้าแปดกับหนึ่งเนาะหนึ่ง
แม่นแม่น
เก้าแปด
หาใส่เอา
สามสามตัวนี่ละหมุนกันเอาเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อภารโรงเนาะค่ะ ในงวดนี้ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิร์ดสุขูสุคนค่ะ
อ่า ขอให้โชคให้มานำกันสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะ
ครับ
เออเอา
สาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพ่อค่ะขอบคุณสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อภารโรงค่ะ
ขอบคุณครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อภารโรงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าเห็นเขาเอาปลาลีปลาตอนอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็เลยย่างไปซองเบิ่งน้ำเขาเนาะค่ะ ว่าได้ปลาบ่เพิ่นว่าย่างไปซองเบิ่งน้ำผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นว่า ผู้ชายผู้นั้น ก็เลยว่าบ่ได้ดอกเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอา นกเพิ่นว่าเป็นคือนกเป็นคือไก่นี่มายัดใส่ถุงเสื้อของพ่อภารโรงเนาะค่ะยัดใส่ถุงเสื้อให้เพิ่นว่ามีอยู่สามอย่างเพิ่นว่าในหัน บ้านบ่พอข้าวเพิ่นก็เลยบอกพ่อภารโรงเนาะค่ะว่า เอาออกมาเบิ่งเพิ่นว่าค่ะให้เอาออกมาจากกระเป๋าเพิ่นว่าค่ะพ่อภารโรงนี่ก็เลย จับออกมาจากกระเป๋าจังไดจังเป็นกระปอมเนาะค่ะหรือว่ากิ้งก่าเนาะค่ะ ภาษาอีสานนี่เขาเอิ่นกระปอมเนาะค่ะภาษาไทยเขาเอิ่นกิ้งก่าค่ะ เป็นกระปอมตัวหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็เป็นปลาอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่าในความฝันนั่น พ่อภารโรงก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นเนาะค่ะก็คือเก้าแปดแปดเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝัน เพิ่นว่า กะก็เป็นเก้าเพิ่นว่าปอมก็เป็นแปดเพิ่นว่าถ้าเลขสามตัวก็ให้เก้าแปดแปดเพิ่นว่าค่ะอีกคุ้มหนึ่งก็คือแปดเก้าเก้าเนาะค่ะ กตีจากความฝันคือกันค่ะ เลขสองตัวเก้าแปดแปดเก้านี่เป็นเลขที่มักแห้งพ่อภารโรงเพิ่นว่ามักแห้งเพิ่นว่าวงกลมไห้เนาะค่ะแปดเก้ากับเก้าแปดนี่เป็นเลขที่มักแห้งเนาะค่ะกะปอมกะกะเก้าปอมกะแปดเพิ่นว่าค่ะ ส่วนแปดหนึ่งนี่เป็นเลขมักเพิ่นว่าค่ะเก้าหนึ่งก็เป็นเลขมักเนาะค่ะในงวดนี้ที่เพิ่นให้มาค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อภารโรงค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิร์ดสุขูสุคนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ